มาเรียนรู้เรื่องราวสุขภาพ เพื่อเตรียมตัวที่ก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมีความสุข ในรายการสุขใจ High age กับผมเจมส์ชานรงค์พลเยี่ยมครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ การเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกายบางประเภทนะครับ ก็จะใช้เวลาที่แตกต่างกันไป แต่กีฬาบางประเภทนั้น จะใช้เวลาในการเล่นหรือการซ้อมนาน ซึ่งทำให้ร่างกายของเรานั้นต้องใช้พลังงานที่มากครับ การรับประทานอาหารระหว่างการเล่นกีฬานั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับนักกีฬาเช่นกันครับ ในวันนี้เราไปฟังสาระดีๆจากอาจารย์ซ่า หรือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอลิสานานา จากมหาวิทยาลัยมหิดล ในช่วงอยู่ดีกินดีกันเลยครับ
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของการทานอาหารนะคะ แล้วก็เครื่องดื่ม การเลือกดื่มน้ำนะคะ ระหว่างการออกกำลังกายนะคะ คราวนี้ระหว่างออกกำลังกายเนี่ยเราจำเป็นจะต้องทานอะไรหรือดื่มเครื่องดื่มมากน้อยเท่าไหร่เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีความจำเป็นหรือไม่นะคะ ส่วนใหญ่ซ่าก็จะพูดเสมอว่าขึ้นอยู่กับว่าคุณออกกำลังกายหนักและนานเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นประเด็นหลักเลยนะ เราออกกำลังกายหนักและนานเท่าไหร่นะคะ เราส่วนใหญ่เราจะบอกว่าถ้าออกกำลังกายแบบเบาๆไม่ได้หนักมากแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในห้องแอร์ห้องฟิตเนสทั่วไป จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องทานอะไรนะคะ เป็นชิ้นเป็นอันระหว่างออกกำลังกาย เพราะว่าเราควรจะมี supply มีปริมาณพลังงานในร่างกายเราเพียงพอแล้วนะคะ ที่จะทำให้เราออกกำลังกายได้อย่างหนึ่งชั่วโมงอย่างสบายๆนะคะ คราวนี้หลายๆครั้งหลายๆกีฬาเนี่ยจริงๆแล้วเราอาจจะมีการซ้อมที่ค่อนข้างยาวนานมากขึ้น เช่นหนึ่งชั่วโมงขึ้นไป สองชั่วโมงขึ้นไป หรือบางทีสามชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำว่าถ้าออกกำลังกายประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงเนี่ยเราจะให้ทานคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ประมาณสามสิบกรัมต่อชั่วโมงนะคะ ส่วนประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยอาจจะเพิ่มไปประมาณหกสิบกรัมต่อชั่วโมงได้นะคะส่วนคนที่ซ้อม สาม ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยมีอยู่กีฬาไม่ค่อยมีไม่กี่ประเภท ส่วนใหญ่จะเป็นพวกขี่จักรยานทางไกลหรือมาราธอนที่เป็นวิ่งระยะไกลหรือไอรอนแมนหรือเออจักรยานอะไรพวกนี้ค่ะ ที่เขาอาจจะมีการซ้อมที่นานมากๆ อันนั้นเราอาจจะเพิ่มคาร์โบไฮเดรตเป็น เก้าสิบ กรัมต่อชั่วโมงได้นะคะ แต่สำหรับนักกีฬาทั่วไปหรือคนที่ซีเรียสสำหรับเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยปริมาณจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ กรัมต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำส่วน เก้าสิบ กรัมต่อชั่วโมงเนี่ยสำหรับคนที่ซีเรียสเรื่องของกีฬา แล้วก็จริงๆแล้วต้องเลือกใช้อาหารที่เป็นแบบอาหารทางกีฬาเท่านั้นนะคะ เพราะว่าจะดูดซึมได้ดีกว่า คราวนี้เนี่ยโอเคเรารู้ละ อาจารย์อลิสาแนะนำว่าจะต้องกินคาร์โบไฮเดรตระหว่างออกกำลังกาย ตัวเลือกมันมีอะไรบ้างนะคะ ในปัจจุบันจริงๆมันมีตัวเลือกเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารแข็งอาหารเหลวอาหารนิ่มอาหารเจลอาหาร soft อะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัวเลือกเยอะมาก จริงๆแล้วมันไม่ได้มีข้อจำกัดนะคะ ถ้าสมมุติเราสามารถทานได้ดูดซึมได้ร่างกายก็สามารถเอาไป burn หรือไป oxidize มาเป็นพลังงานได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกทานอะไรขึ้นอยู่กับว่ากีฬานั้นๆเหมาะสมกับอาหารชนิดไหนนะคะ มันจะมีความสะดวกและความคล่องตัวที่ไม่เหมือนกันของแต่ละประเภทกีฬานะคะ ส่วนตัวเลือกเราจะเลือกเป็นอาหารธรรมดาทั่วไปก็ได้ หรืออาหารที่เป็นอาหารเฉพาะทางกีฬาหรือ sport food ก็ได้นะคะ เหมือนกันจริงๆก็ขึ้นอยู่กับว่าเราซีเรียสกับกีฬามากน้อยเท่าไหร่นะคะ ถ้าคนทั่วไปเราเลือกอาหารทั่วไปธรรมดาได้เลย ไม่ต้องไปซื้ออะไรพิเศษนะคะ แต่ถ้าเป็นอาหารทางกีฬาก็คือเขาถูกออกแบบให้มาใช้ในทางกีฬาละที่มันสะดวกไม่เน่าไม่เสียไม่เละไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตที่ว่าเราย่อยง่ายดูดซึมได้เร็วนะคะ มันก็เลือกเลือกให้เหมาะสม แต่ยกตัวอย่างให้ดูก่อน เช่นว่าถ้าสมมุติเราเล่นกีฬาประเภทวิ่งวิ่งตัวเลือกสำหรับอาหารคนที่ชอบวิ่งเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าซ้อมเช่นเนี่ยหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงครึ่งขึ้นไป คนก็ถามเราเราถือกล้วยไปทานได้ไหมอ่าเราเอากล้วยออกไปทานขณะวิ่งได้ไหมนะคะจะถามก่อนแล้วคุณพกในกระเป๋าวิ่งหรืออะไรเนี่ยไอ้กางเกงวิ่งไปได้หรอมันมันทำได้จริงๆไหมส่วนใหญ่แล้วว่าเออมันก็ไม่สะดวกนะเพราะว่ามันก็จะเละพอกินแล้วมันจะเอาเปลือกไปไว้ที่ไหน หรือบางคนกินกล้วยเยอะๆนี่จริงๆแล้วปวดท้องได้นะคะเพราะถือว่าเราก็ได้กากใยค่อนข้างเยอะนะจะเป็นกล้วยตากหรือเป็นกล้วยที่เออกล้วยตากได้ไหมก็ได้ค่ะ แต่ว่าคล้ายๆกันก็คือมันมีกากใยเยอะนะ ถึงแม้ให้พลังงานสูงแต่อาจจะทำให้ปวดท้องได้นะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่สำหรับนักวิ่งตัวเลือกที่สะดวกแล้วคนชอบมากที่สุดส่วนใหญ่จะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตเจลก็คือเจลที่อยู่ในซองเล็กๆอะค่ะ มันพกพาสะดวกมันกินง่ายกินเร็วนะคะ และได้คาร์โบไฮเดรตค่อนข้างเยอะ หรือจะเป็นพวกน้ำเกลือแร่ก็ได้นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างวิ่งนะ ถ้าเป็นกีฬาอื่นๆ เช่นขี่จักรยานจริงๆขี่จักรยานเนี่ยไม่ได้จำกัดมากนะ เพราะว่ามันกินได้ง่ายกว่าเมื่อเทียบกับวิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าคุณขี่จักรยานระยะเวลาไกลๆอะค่ะ ตัวเลือกก็มีค่อนข้างหลากหลายเหมือนกัน จะเป็นอาหารทางกีฬา sport food ก็ได้หรืออาหารทั่วไปก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแซนด์วิชข้าวแตนผลไม้แห้งอะไรเงี้ยสามารถเอามาปรับลองใช้กันได้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ สิ่งที่สำคัญในการจะเลือกทานอาหารระหว่างออกกำลังกายก็คือว่าเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราออกกำลังกายหนักและนานเท่าไหร่ ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยหนักและนานแน่นอน พยายามลองดูตัวเลือกซิว่าเราควรจะทานตัวเลือกอาหารประเภทไหนและปริมาณเท่าไหร่นะคะ ลองปรับเอาไปใช้ดูว่าถ้าเราทานพวกนี้เราปวดท้องไหม มันช่วยในการซ้อมดีหรือไม่ประสิทธิภาพเป็นอย่างไรนะคะ แล้วค่อยๆบวกลบตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ ส่วนอาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรเราตามมาดูกันค่ะ
เห็นไหมครับว่าการเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมสำหรับการเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกายของเรานั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะว่าจะทำให้การเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกายของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ท่านผู้ชมครับ ในการดูแลผู้สูงอายุ นอกจากโรคประจำตัวแล้ว เรื่องของโภชนาการก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมีวิธีการหลีกเลี่ยงอาหารเป็นพิษมาฝาก โดยใช้หลัก สองส สอง ย จะเป็นอย่างไรไปรับชมในช่วงชีวิตดีไกลโรคกันเลยครับ
ประเทศไทยนะคะก็เป็นประเทศที่มีอากาศร้อน เพราะฉะนั้นโอกาสที่อาหารนะคะจะบูดเสียจากจุลินทรีย์แล้วก็ทำให้เกิดโรคอาหารเป็นพิษเนี่ยก็เป็นไปได้สูงค่ะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะเราจะมารู้จักกับหลักอาหารปลอดภัยง่ายๆค่ะเพื่อป้องกันเรานะคะจากเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคในอาหารค่ะจำง่ายๆนะคะใช้หลักสองสสองยสะอาดสุกแยกเย็นค่ะ สอแรกนะคะคือสอสะอาดค่ะสะอาดอย่างแรกเลยคือสะอาดที่มือเรานะคะอย่าลืมล้างมือก่อนที่เราจะสัมผัสอาหารปรุงหรือว่าก่อนรับประทานอาหารค่ะโดยวิธีล้างมือตามหลักอาหารปลอดภัยนะคะมีด้วยกันเจ็ดขั้นตอนและก็ต้องล้างมือนะคะร่วมกับการใช้สบู่สูตรลดแบคทีเรียเสมอค่ะ นอกจากนั้นนะคะวัตถุดิบที่เรานำมาประกอบอาหารเนี่ยก็ต้องมั่นใจว่ามีความสะอาดนะคะมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ หากเป็นวัตถุดิบจำพวกผักแล้วก็ผลไม้ก็ต้องมีการล้างก่อนปรุงหรือว่ารับประทานเสมอค่ะ โดยวิธีในการล้างผักผลไม้นะคะมีด้วยกันหลายวิธีเลยเช่นการล้างน้ำไหลผ่านการแช่ในน้ำที่ผสมกับผงฟูเกลือด่างทับทิมหรือว่าน้ำส้มสายชูเป็นต้นค่ะ สอต่อมาคือสอสุกนะคะอาหารที่รับประทานควรจะผ่านความร้อนและสุกเสมอ แต่หากอยากรับประทานอาหารที่เป็นอาหารดิบหรือว่ากึ่งสุกกึ่งดิบนะคะอย่างเช่นส้มตำ ซูชิหรือว่าสลัดก็ต้องมั่นใจว่าร้านที่เราซื้อมา มาจากแหล่งที่สดแล้วก็สะอาดเชื่อถือได้ค่ะและที่สำคัญนะคะควรรับประทานทันทีไม่ควรทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนานเกินไปหากต้องเก็บต้องเก็บที่อุณหภูมิต่ำกว่าห้าองศาค่ะ ต่อมาคือยอแยกนะคะแยกอย่างแรกที่ควรจำคือการแยกเขียงค่ะ เราไม่ควรใช้เขียงเดียวนะคะในการหั่นเนื้อสัตว์หั่นผักอาหารสุกอาหารดิบค่ะควรจะแยกเขียงเสมอเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ค่ะ โดยในครัวเรือนนะคะ เราแนะนำว่าการแยกเขียงเนี่ยอย่างน้อยๆควรจะมีสองเขียงค่ะ โดยมีเขียงแรกนะคะสำหรับหั่นอาหารดิบหรือว่าอาหารที่ต้องนำไปผ่านความร้อน เช่นหั่นเนื้อสัตว์หั่นผักนะคะ และอีกเขียงหนึ่งสำหรับหั่นอาหารที่สุกแล้ว หรือว่ารับประทานได้เลย เช่นผลไม้ขนมปังเป็นต้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถใช้เขียงที่มีการแบ่งสีเอาไว้แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ เป็นสัญลักษณ์ให้ทราบว่าสีไหนควรหั่นอะไร เช่นสีแดงหั่นเนื้อสัตว์ สีเขียวหั่นผักเป็นต้นค่ะ ซึ่งเขียงแบบนี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าค่ะ นอกจากแยกเขียงแล้วนะคะ เราก็ต้องแยกอุปกรณ์ที่สัมผัสอาหารสุกและดิบด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นจานชามช้อนส้อมนะคะ อย่างบางทีเวลาเราทำอาหารเนี่ยเราอาจจะมีชามที่เราใส่ผักหั่นหมูหั่นเตรียมเอาไว้นะคะ พอเรานำไปผัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องไม่นำมาใส่จานเดิมค่ะ ไม่อย่างนั้นอาจจะเสี่ยงต่อการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์จากของดิบได้ค่ะ ยอสุดท้ายนะคะคือยอเย็นค่ะ อาหารถ้าซื้อมาแล้วหรือว่าเพิ่งปรุงเสร็จนะคะ หากยังไม่ได้รับประทานเนี่ยต้องเก็บเข้าตู้เย็นทันทีค่ะ โดยเก็บภายใน สอง ชั่วโมงนะคะ หรือว่าหากวันไหนที่มีอากาศร้อนเนี่ยก็ต้องเก็บเข้าตู้เย็นภายใน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ และการเก็บเข้าตู้เย็นที่ดีนะคะ ก็ต้องเก็บในภาชนะปิดสนิทนะคะ อาจจะถ่ายใส่กล่องที่มีฝาปิดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าหากไม่มีกล่องเป็นจานก็ต้องมีรับปิดเสมอค่ะ จะเป็นรับแบบนี้นะคะ หุ้มเอาไว้ก่อนเข้าตู้เย็น เพื่อป้องกันการที่ผิวสัมผัสของอาหารเนี่ยไปปนเปื้อนกับจุลินทรีย์ที่อยู่ในตู้เย็นค่ะ ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นหลักง่ายๆค่ะ ที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้นะคะ เพื่อป้องกันอาการอาหารเป็นพิษ และป้องกันเราจากจุลินทรีย์ก่อโรคในอาหารค่ะ
ท่านผู้ชมครับ การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุ ดังนั้นต้องหมั่นดูแลสุขภาพ และดูแลผู้สูงอายุที่บ้านด้วยนะครับ และสำหรับช่วงต่อไปครับ ท่านผู้ชมเคยสั่งของออนไลน์แล้วได้รับของไม่ตรงปกไหมครับ เราจะทำยังไงกันดี ในวันนี้อาจารย์แนนมีคำตอบให้ครับ ไปรับชมได้ในช่วงสิทธิประโยชน์น่ารู้ครับ
ถ้าไปกดสั่งซื้อของออนไลน์ตามแอปพลิเคชันต่างๆ และผู้ขายส่งสินค้ามาไม่ตรงปก หรือโอนเงินไปแล้ว แต่ผู้ขายไม่ส่งของให้ จะทำอย่างไรคะอาจารย์
ค่ะสำหรับกรณีที่สินค้าไม่ตรงปกนะคะจันเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยนะคะในปัจจุบันเนี้ยนะคะเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งค่ะว่าเวลาที่เราซื้อสินค้าค่ะเราไม่ได้ซื้อแบบไปห้างสรรพสินค้าแล้วนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปค่ะเราก็ซื้อผ่านมือถือบ้างแหละนะคะก็คือมันจะมีแอปพลิเคชันต่างๆที่ทุกท่านเนี่ยนะคะจะได้เห็นกันนะคะซึ่งเยอะแยะไปหมดเลยหรือบางท่านนะคะเราก็เห็นมีการโพสต์ตาม Facebook ใช่ไหมคะแล้วก็ขายสินค้ากันเลยนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอเวลาที่เขาโพสต์ขายเขาก็จะเอารูปสวยๆมาใช่ไหมคะแล้วก็เราก็ในฐานะที่เป็นผู้บริโภคเราก็จะรู้สึกว่าโอ้มันสวยจังเนาะนะคะพอสุดท้ายแล้วเราก็กดสั่งไปหรือว่าเราเนี่ยพิมพ์ผ่าน ไลน์ไปบ้างแหละค่ะติดต่อทางผู้ขายไปบ้างหรือว่าเราซื้อผ่านแอปพลิเคชันต่างๆที่มันมีอยู่ตามท้องตลาดเนี่ยนะคะพอซื้อไปปุ๊บนะคะพอสิ่งที่ได้มาทำไมคะสินค้าไม่ตรงปกสีเพี้ยนบ้างนะคะหรือว่าขนาดใหญ่กว่าที่เห็นหรือว่าขนาดเล็กกว่าที่เราคาดเอาไว้นะคะหรือบางกรณีเนี่ยนะคะก็เป็นไปได้เลยค่ะว่า ยังเคยเห็นกรณีที่ออกข่าวนะคะว่าโอ้สั่งรถนะคะให้ลูกเล่นนะคะคันเบ้อเร่อเลยค่ะมาคันจิ๋วเดียวอย่างเงี้ยนะคะเราจะทำยังไงดีนะคะอันดับแรกนะคะก็อยากจะแนะนำว่าเราก็จะต้องเก็บรวบรวมหลักฐานที่เรามีอยู่ได้แก่อะไรบ้างคะหลักฐานที่เรามีเนี่ยนะคะก็อันดับแรกเลยก็คือว่าเวลาที่เราสั่งซื้อใช่ไหมคะมันจะมีพวกคำคำขอซื้อต่างๆหรือเหมือนกับเวลาที่เราคลิกเข้าไปใช่ไหมคะเขาก็จะบอกว่าให้เรากดตกลงนะคะแล้วมันก็จะมีเลขที่คำสั่งซื้อแบบนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าเป็นหลักฐานนะคะอันต่อไปค่ะพอเราคลิกสั่งซื้อเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เราชำระเงินใช่ไหมคะพอเวลาที่เราชำระเงินเนี่ยค่ะตามแอปพลิเคชันต่างๆเขาก็จะมีช่องทางให้เราเลือกใช่ไหมคะบางแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็จะผูกกับธนาคารให้เลยแล้วเรากดโอนนะคะหรือบางกรณีเนี่ยเขาก็จะให้เลขบัญชีมาแล้วเราก็โอนผ่านมือถือของเรานะคะที่เรียกว่าเป็น iMobile Banking เราก็สามารถเก็บสลิปนะคะที่เราโอนไปนะคะเป็นหลักฐานและสิ่งสำคัญที่สุดห้ามลืมเลยค่ะต้องถ่ายรูปด้วยนะคะถ่ายรูปของที่เราได้รับมานะคะบางกรณีเนี่ยนะคะ ผู้ขายเนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนกับผู้บริโภคไว้เลยค่ะว่าตอนที่ขณะแกะของเนี่ยนะคะขอให้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ขายหลายท่านเนี่ยก็เจอผู้บริโภคเนี่ยบางครั้งก็โมเมอ้างบ้างแหละนะคะถ้าเราเก็บหลักฐานไว้เสร็จปุ๊บนะคะอันดับที่สองนะคะก็คือเราก็ต้องติดต่อผู้ขายก่อนนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเราก็ต้องให้โอกาสผู้ขายด้วยนะคะที่จะได้ให้เขาเนี่ยเออมาเจรจาต่อรองกับเราว่าโอเคนะถ้าเราเห็นสินค้าไม่ตรงปกเราก็ขอที่จะคืนของแล้วเขาก็คืนเงินเรามาถ้าทุกอย่างเรียบร้อยดีก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
อาจารย์แนนคะ หากทางร้านค้าไม่รับผิดชอบ ติดต่อก็ไม่ได้ค่ะ กรณีแบบนี้จะมีช่องทางอะไรที่ร้องเรียนกับหน่วยงานหรือว่าองค์กรใดบ้างคะ
ตอนนี้นะคะเราก็มีหน่วยงานต่างๆนะคะที่ รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายสินค้าออนไลน์เยอะแยะไปหมดนะคะเดี๋ยวจะ list ให้ฟังนะคะว่ามีหน่วยงานใดบ้างนะคะหน่วยงานแรกค่ะก็คือสายด่วนของ เอ็ดด้า หรือว่าศูนย์รับเรื่องร้องเรียนปัญหาออนไลน์นะคะสามารถโทรได้ที่เบอร์หนึ่งสองหนึ่งสองนะคะของของ เอ็ดด้า ค่ะ หน่วยงานที่สองนะคะมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคค่ะซึ่งสามารถโทรศัพท์สายตรงหาเขาได้เลยนะคะเบอร์ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด สาม เจ็ด สาม สี่ ถึง สาม เจ็ด สาม เจ็ด ค่ะหน่วยงานที่สามค่ะหน่วยงานนี้คุ้มครองผู้บริโภคโดยตรงค่ะสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบของเรานะคะสายด่วนเบอร์หนึ่งหนึ่งหกหกค่ะหน่วยงานต่อไปนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารและยาค่ะก็คือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.นะคะซึ่งอย.เนี่ยเขาก็มีสายด่วนเช่นเดียวกันค่ะโทรได้ที่เบอร์หนึ่งห้า ห้าห้าหก ค่ะ แล้วก็หน่วยงานต่อไปค่ะ คือสภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะ ซึ่งเขาก็จะรับเรื่องร้องเรียนผ่านทางอีเมลนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้หน้าจอนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราในฐานะที่เป็นผู้บริโภคเนี่ย เราก็ต้องคำนึงด้วยว่าเวลาที่เราซื้อของเนี่ย จากเว็บไซต์เนี่ยมันน่าเชื่อถือหรือเปล่า ซึ่งเราจะเช็คได้อย่างไรล่ะคะ เราก็สามารถเช็คได้ค่ะว่าเนี่ย เว็บไซต์นั้นหรือแอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่า Facebook ที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันมีการจดทะเบียนหรือยังนะคะ เราสามารถเช็คได้ว่ามันมีเครื่องหมาย ดี บี ดี Register นะคะ ก็คือเป็นการที่เขาได้ขึ้นทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เส้นทางที่สองที่เราจะสามารถว่า เอ๊ะ ถ้าเราไปร้องเรียนแล้วเนี่ย มันเกิดว่า ไม่สามารถประสบความสำเร็จแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากฟ้องคดีทำได้ไหมคะ ทำได้ค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็ศาลแพ่งค่ะ เขาก็ได้มีจัดตั้งนะคะ เป็น เป็น section หนึ่งเลย คือเป็นส่วนหนึ่งเลยนะคะ ว่าเป็นเรื่อง เป็นส่วนคดีพิเศษนะคะ เป็นส่วนคดีที่รับเรื่องซื้อขายออนไลน์โดยเฉพาะนะคะ ก็คือสามารถฟ้องคดีได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องจ้างทนาย ไม่ต้องเสียค่าเดินทาง เพราะว่าอะไรคะ เพราะทุกอย่างเนี่ยเราสามารถเข้าโดยระบบออนไลน์เลย คือเข้าไปที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี นะคะ อี ไฟลิ่ง ทรี ดอท ซี โอ เจ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดให้นะคะว่าช่องทางเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ แล้วก็การฟ้องคดีนะคะ ซื้อขายออนไลน์ผ่านศาลแพ่งเนี่ยนะคะ ข้อดีก็คือว่าหลังจากที่เราฟ้องไปแล้วเนี่ยค่ะ เราสามารถเช็คสถานะเราได้เลยค่ะว่า เอ๊ะ ตอนนี้คดีเราอยู่ที่ไหน แล้วทุกอย่างทุกกระบวนการค่ะ จะเป็นการพิจารณาผ่านช่องทางออนไลน์ทั้งหมดเลยค่ะ
ขอบคุณคำแนะนำดีๆจากอาจารย์แนนมากครับ และสำหรับช่วงรู้ทันไอทีในวันนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะย้อมสีผม หรืออยากปิดผมขาว แต่ไม่รู้ว่าสีที่ย้อมมานั้นจะเหมาะสมสำหรับตนเองหรือไม่ เดี๋ยววันนี้จะไปทดลองกันในแอป FabLook ในช่วงรู้ทันไอทีไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ พบกันกับกระผมอีกครั้งครับ ช่วงรู้ทันไอทีกับอาจารย์พิชังครับผม สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของ artificial intelligence เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าเราเอาเครื่องมือตัวนี้ครับมาประยุกต์ใช้ในการทำงานได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกครับว่าตั้งแต่พวกเราเนี่ยครับมีอายุอานามมากขึ้น ใช่ไหมครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาของเราเลยก็คืออย่างกับผมเองเนี่ยภรรยานะครับ ชอบมาทักผมว่าอาจารย์ชัง นะครับเขาไม่เรียกว่าอาจารย์ฉังนะเขาเรียกเฮียเฮียเฮียนะครับเฮียเรียกว่าเฮียเพราะว่าเป็นคนจีนนะ นะครับก็เฮียเริ่มผมขาวนิดนึงแล้วนะมาแล้วนะแล้วตรงข้างบนเนี่ยก็เริ่มทำไมครับแหว่งแหว่งไปใช่ป่ะทีนี้เนี่ยผมก็กลับมาคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยเวลาเราออกสื่ออะไรต่างๆไปเนี่ยก็คือรูปลักษณ์ภายนอกนะครับตราบใดถ้าเราข้างในจิตใจมันงดงามอยู่แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่เพื่อภาพลักษณ์ที่ดีนะครับของของตัวเราเองเทปนี้นะครับหรือรายการวันนี้เนี่ยเราจึงขออนุญาตโปรดิวเซอร์แล้วว่าขอพูดถึงแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับซึ่งอยากจะเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมนะครับเอาสมาร์ทโฟนนะครับขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าท่านใดใช้ Android อยู่ก็เข้าไปที่ Google Play เลยหรือ Play Store แล้วก็ท่านใดใช้ Apple ก็ลองหาแอปพลิเคชันเหล่านี้ครับมาลองใช้ดูนะครับเริ่มต้นนะครับเข้าที่ Play Store นะครับ search คำว่า Flappy นะครับ F A B B นะครับแล้วก็ Look นะครับ L O O K Look นะครับอ่าเจอแล้วนะครับอ่าเนื่องจากวิทยากรโหลดแอปนี้ไว้ใช้งานอยู่แล้วนะครับก็เอ่อมันก็จะขึ้นคำว่า Open ส่วนท่านใดขึ้นว่า Install นะครับก็กด Install ไปได้เลยนะครับเอ่อแอปตัวนี้วิทยากรใช้ใช้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามมากนะครับแล้วก็มีเอ่อตัว Google มารองรับด้วยนะเขาเขียนว่า Research at Google นะครับเอ่อเดี๋ยวนี้ ต้องระมัดระวังเรื่องของการโหลดแอปใช่ไหมแต่ว่าวันนี้วิทยากรมาบรรยายเองไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับนะรับรองเลยก็กด Open ขึ้นมานะครับทีนี้ระหว่างที่เราอัดรายการอยู่นี้เห็นไหมฮะ เมื่อเราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะ ระบบเนี่ยมันก็จะทำการให้ล็อกอินบ้างหรือตอบโจทย์กดกดข้อมืออะไรบ้างเราเราง่ายมากๆเลยเราเราเอากล้องเนี่ยครับเปิดกล้องหน้าเราโทรศัพท์เรานะครับเปิดเลยครับอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรอ่าอันนี้สีน้ำเงินนะครับเรากำลังอยู่ในห้องส่งนะครับของทาง อี บี พี ซี ของเรานะครับอ่านี่อยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรอ่ะสีเขียว สีแดงนะครับสีทองโอ้โหนะได้หมดเลยสีแดงนะครับหรืออาจจะเป็นออยากจะใส่เป็นโทนสีเขียวนะครับอันนี้สีเขียวเหมือน green screen เลยนะนี่นะครับสีม่วงก็ได้นะครับกลัวเพื่อนเห็นไม่ชัดนะครับแล้วก็เอาไปโพสในโซเชียลดูนะครับว่าเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราจะไปย้อมผมจริงๆเนี่ยแล้วสีมันออกมาโทนอย่างเงี้ยมันโอเคเปล่านะครับมันตรงปกหรือเปล่านะฮะนะก็ถ้าเราถูกใจภาพไหนนะครับเราก็กดแชะไปเลยนะครับในที่นี้วิทยากรจะขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับขออนุญาตนะฮะ ฮึดนี่ โอเคเรียบร้อยรอระบบนะครับประมวลผลนิดนึงเราก็จะได้ภาพเราไปแล้วนะครับแล้วก็เราก็จะเอาไปแชร์ต่อหรือจะไปเซฟลงเครื่องนะครับก็แล้วแต่เรานะครับนะส่งเข้าเมลนะครับหรือทำอะไรต่อก็ได้นะครับแล้วก็ให้ rate ของเขาหน่อยหนึ่งอันนี้ให้ห้าดาวไปเลยนะครับเยี่ยมมากนะครับโอเคนะครับทีนี้หรือบางทีท่านบอกว่าเออเราอยากจะถ่ายรูปให้กับเพื่อนๆของเรานะครับเราจะทำอย่างไรเพื่อนเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะเพื่อนเราอาจจะถ่ายรูปเซลฟี่หรือส่งมาให้เรานะครับแล้วเราก็เซฟนะครับเราก็มาเปิดนะครับเราจะมีคำสั่งตรงนี้กดตรงหน้าของเรานี่แหละนะครับแล้วก็เข้าไปที่แกลเลอรี่ นะครับ อย่างผมเนี่ยก็ก่อนมาทำรายการนะครับ ผมมีการถ่ายภาพผมเอาไว้นะครับ ผมก็เลือก crop เฉพาะส่วนหน้าของผมตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกเลยครับว่าจะเอาตรงส่วนไหนเราก็กด crop ไปก่อนนะครับอ่าแล้วก็ไม่ต้อง นะครับไม่ต้อง crop เลยปุ๊บนะได้หน้ามาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ปรับสีครับนี่เห็นไหมฮะมาแล้ว อันนี้คือวิธีการที่เราไปเลือกภาพจากในแกลเลอรี่ของเรานะครับ นี่มาละผมว่ามันใกล้เคียงนะ หรือบางทีเราอยากจะเห็นภาพของเอ่อผมของเราในอนาคตที่เป็นสีขาวนะครับ โชคดีที่ในนี้ยังไม่มีสีขาวนะฮะนะครับแต่ถ้าเนี่ยอย่างภาพเนี้ยนะครับสมมติว่าเราย้อมออกมาเป็นสีแดงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบแนวแนวโทนนี้นะครับนี่นี่หน้าจอนี้เลยอ่านะฮะอย่างนี้เลยนะครับ ลองดูได้นะครับเนี่ยผมว่าใช้ใกล้เคียงของจริงมากเลยนะครับ เราสามารถจำลองโดยอาศัยความสามารถของ เอ ไอ เพื่อดูก่อนที่เราจะไปย้อมผมจริงนะครับ เอ ไอ ไม่ใช่ เครื่องมือในการหลอกลวงคน แต่ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์หรือเทคโนโลยีเนี่ยมันเอามาช่วยให้เราเห็นภาพของอะไรบางอย่างล่วงหน้านะครับ หรือบางทีเราถ่ายภาพนี้แล้วลองแชร์ในโซเชียลดู ลองดูปฏิสัมพันธ์ของลูกๆหลานๆของเราดูครับว่าทำไมอากงอาม่านะครับลุงป้าน้าอาเฟี้ยวง้อจังอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับนะลองดูนะครับผมก็วันนี้ก็ขอจบนะครับการแนะนำโปรแกรมสำหรับเปลี่ยนสีผมนะครับหรือย้อมสีผมในโลก ออนไลน์หรือเรียกว่าย้อมทิพย์นั่นเองนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแอปดีๆนะครับที่ท่านผู้ชมสามารถไปลองเล่นกันได้นะครับ หวังว่าแอปนี้จะสร้างความสุขให้กับใครหลายๆคนนะครับ และสำหรับช่วงชีวิตดีมีสุขในวันนี้นะครับ สุขภาพดีสามารถดูแลได้อย่างกับพี่โบเทรนเนอร์หญิงของเรา ที่เห็นการออกกำลังกายนั้นเหมือนกับการฝากธนาคาร แต่เป็นธนาคารเพื่อสุขภาพนะครับ เรื่องราวของพี่โบจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยครับ
เราอยากหันมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้ ก็เลยตัดสินใจเข้าฟิตเนส อยากเห็นทุกคนมีสุขภาพที่ดี อยากมีรูปร่างที่ดี ฝึกฝน มีวินัยสม่ำเสมอ เป็นการสะสมเป็นธนาคารสุขภาพ เพื่อภายภาคหน้าเราจะได้แก่ตัวไปอย่างมีคุณภาพ เชิญชวนผู้สูงวัยลุงป้านาอา ให้มาเริ่มออกกำลังกายได้ หนูก็จะดีใจมากค่ะ พักขพลอยจงเพิ่มทรัพย์นะคะ ก่อนหน้านี้ทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ที่ออสเตรเลียค่ะ หนูจะเข้างานตอนสองทุ่มนะคะ แล้วก็จะเลิกงานตอนตีสี่ก็คือก่อนจะได้นอนก็หกโมงเช้าค่ะ ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลย ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องสุขภาพตอนนั้นนะคะ ก็รู้สึกว่าเออเราอยากหันมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้ ก็เลยตัดสินใจเข้าฟิตเนส แล้วก็เลยได้รู้จักเพื่อนๆพี่ๆ แล้วเขาก็สอนวิธีการเล่นอะไรเงี้ยเรารู้เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราแบบชอบตรงนั้นนะคะ ก็คือโดยส่วนตัวแล้วแบบเราชอบในการที่จะแบบที่เล่นในการ training ตัวเองใช่ไหมคะ แล้วก็เราอยากเห็นทุกคนมีสุขภาพที่ดี อยากอยากมีรูปร่างที่ดี เราก็เลยตัดสินใจเลือกที่ว่าโอเคเราอยากจะ train ให้คน แล้วก็มีสุขภาพดีอย่างเรา เราทำได้ เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะทำได้ค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าคนเราทำอะไรสักอย่างต่อเนื่องกันภายในเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันน่ะ มันเหมือนจะเริ่มเป็นการ เป็นนิสัย แบบว่าให้เราทำเป็นประจำต่อเนื่อง ภายใน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ มันก็ทำให้เราอยากที่จะทำมันต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าขอให้พ้นภายใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้ไปก่อนนะคะ หนูเล่นเองประมาณ สอง ปีอะค่ะ แล้วก็ตัดสินใจอยากจะต่อยอดจากการที่เราได้เทรนตรงนี้ให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นรายได้ ก็เลยตัดสินใจ เทรนให้ลูกค้าค่ะ กว่าเราจะมาถึงจุดนี้เราไม่ใช่ว่าใช้เวลาแค่เดือนนึง แล้วก็สำเร็จผลเลย มันคือทุกอย่างมันใช้เวลาค่ะ มันต้องมีวินัยฝึกฝนแล้วก็อดทนกว่าเราจะได้สุขภาพแล้วก็ได้หุ่นในฝันของเราอะค่ะ ส่วนมากลูกค้าเขาจะแบบไม่ไหวแล้วก็หมดความอดทนหมด passion แล้วก็เลิกเลิกล้มความตั้งใจไปอะค่ะ เป้าหมายของหนู หนูก็อยากเห็นทุกคนมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีรูปร่างที่ตัวเองฝันใฝ่ ไม่ว่าจะ อวบหรือว่าจะผอม ขอให้เราแบบมั่นใจในตัวเอง เราก็ต้องไม่เครียดด้วยนะคะ อย่างถ้าสมมติว่าเป็นการทำอะไรให้มันไม่เครียดสำหรับหนูอะหนูก็จะแบบมาออกกำลังกาย ทำฝึกฝนมีวินัยสม่ำเสมอ มันก็เป็นผลดีกับตัวเราทุกคนเพื่อสุขภาพที่ดีของเราในภายภาคหน้าแล้วค่ะ ค่ะสังคมไทยในทุกวันนี้ก็เป็นสังคม ผู้สูงวัยแล้วนะคะ หนูก็เลยอยากจะเชิญชวน ทุกท่านให้มาออกกำลังกายเพื่อที่จะชะลอวัยเพื่อสุขภาพของเราที่ดีในภายภาคหน้า เพื่อที่จะไม่ต้องอาใช้ไม้เท้าหรือใช้รถเข็น ไม่ต้องไปเสียตังค่ายา อันนี้คือเป็นต้นทุนของเราทำแล้วเราก็ได้ของเราเอง มันไม่ มันไม่แพง มันสามารถทำได้ทุกวัน จากประสบการณ์ส่วนตัวที่ได้ไปพบเจอนะคะ จากต่างประเทศนะคะ ก็เห็นว่าถ้าเขาอายุ หกสิบ อัพแล้วอ่ะ คือเขาจะหยุดดูแลตัวเอง ไม่โฟกัสเรื่องสุขภาพ เพราะเขาคิดว่ายังไงแล้ว รัฐบาลเขาก็ดูแลจ่ายค่ารักษาพยาบาลอะไรอย่างนี้ให้เขา เขาก็เลยหยุดที่จะดูแลตัวเอง อยู่ อยู่แต่บ้านไม่ทำอะไรเลย ก็เลยอยากจะเชิญชวน ทุกวันนี้ยังมีกำลังอยู่ก็ให้หันมาออกกำลังกายขยับตัวเล็กๆน้อยๆอยู่ที่บ้านก็ได้อะค่ะ กว่าเราจะมาถึงจุดนี้เราไม่ใช่ว่าใช้เวลาแค่เดือนนึง แล้วก็สำเร็จผลเลย มันคือทุกอย่างมันใช้เวลาค่ะ มันต้องมีวินัยฝึกฝนแล้วก็อดทนกว่าเราจะได้สุขภาพแล้วก็ได้หุ่นในฝันของเราอะค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ถ้าอยากมีรูปร่างสวย และสุขภาพดีอย่างกับพี่โบภัคพลอย ก็สามารถมาขอคำแนะนำได้ที่ฟิตเนสในสโมสรมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกับผมเจมส์ชานรงค์พลเยี่ยม และรายการสุขใจ High age ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ